รัฐยะไข่จู่ๆเกิดภูเขาไฟโคลนครับปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรงจนทำให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยออกอาการผวาไปตามๆกันครับ โอ้โห ปะทุขึ้นมาแล้วถามว่าใครจะกล้าเข้าใกล้ภูเขาไฟโคลนเนี่ยเวลาปะทุขึ้นมาจากชั้นดินใต้พิภพนะฮะลักษณะของมันจะเป็นโคลนมีอุณหภูมิสูงแตะร้อยองศาได้เลย
โอ้โห
นะ
หรืออะไรพุ่งขึ้นมา
เออมันคล้ายๆกับบ่อน้ำพุร้อนนี่แหละพี่ไก่มุกแต่ว่ามันคือโคลนที่ทะลักออกมานะครับชื่อของเขาก็คือภูเขาไฟโคลนฮะครั้งนี้ปะทุขึ้นมาในพื้นที่ของรัฐยะไข่อยู่ทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของเมียนมานะครับคุณผู้ชมติดกับอ่าวเบงกอลแล้วตามรายงานระบุว่าพื้นที่ของรัฐยะไข่นอกจากส่วนที่เป็นแผ่นดินใหญ่แล้วยังจะมีส่วนที่เป็นเกาะแก่งต่างๆนะครับแล้วตามเกาะต่างๆเนี่ยปรากฏ
เออ
จุดที่ตั้งของภูเขาไฟโคลนเนี่ยหลายจุดด้วยกันทีนี้พอปะทุขึ้นมาก็ทำให้ประชาชนเนี่ยออกอาการอกสั่นขวัญผวาไปตามๆกันนะครับเพราะว่าการปะทุของภูเขาไฟโคลนเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากเหตุแผ่นดินไหวแต่